ที่ถ้าวงใหญ่ๆเนาะผ่านไปสัก30 นาทีเราจะไม่เห็นแล้วว่าเราเดินมาทางไหน
จะงงใช่ไหมครับ
เหมือนที่เรา
นี่ถือว่าก็ยังมีเยอะเนาะ
หายหมดเลยที่กลับมาปกติเลย
ยังมี กลัวมันจะเริ่มหุบแล้วเหรอครู ทำไมมันถูกกลับเข้าไป
ใช่ ระวังกลีบช้ำเนี่ย เดี๋ยวเราเอากลีบไปใช้ต่อ อาจารย์รุนแรงหน่อยนะ จะรุนแรงหน่อย อุ้ยได้เหรอ
ได้ครับ
ชิม
หมดแล้ว มันยังไม่ครบใช่เหรอใส่อะไรยังสมมติ
แอนจะชิมไหม
ใส่ไปกี่ช้อน
เดี๋ยวใส่หมดแล้วค่ะค่อยๆใส่ ใส่ไปให้หมดนั่นแหละค่ะ
ยาหอมมีด้วยกันหลายสูตร รักษาตามอาการ วันนี้เราจะกล่าวถึงยาหอมทิพโอสถนะคะ สิ่งสำคัญสำหรับยาหอม วัตถุประสงค์คือต้องการทำให้เกิดความเคลื่อนไหวและเกิดการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในร่างกาย ที่สำคัญคือลม เพื่อที่จะขับเคลื่อนโดยการถูกกระตุ้นการทำงานของธาตุน้ำ เช่นการหมุนเวียนของเลือด และกระตุ้นการทำงานของธาตุไฟ คือการเผาผลาญให้เกิดพลังงาน การเคลื่อนไหวต่างๆ เป็นระบบลูกโซ่ให้เกิดความสมดุลในร่างกาย ทำให้ร่างกายทำงานอย่างเป็นปกติ เป็นการทำงานแบบองค์รวม จะค่อยๆเป็นค่อยไป และยั่งยืน สมุนไพรในการทำยาหอมทิพโอสถบางส่วนนะคะ หลักๆก็คือ โกฐทั้ง9หรือพิกัดนวโกฐ สรรพคุณ แก้ไข้จับ แก้ไข้ร่วมกับการมีเสมหะ หืดไอ แก้โรคปอด แก้โรคในปาก ชูกำลัง บำรุงโลหิต แก้ลมในกองธาตุ แก้ไข้เรื้อรัง และแก้หอบสะอึก ต่อมาคือเทียนทั้ง9หรือที่เรียกว่าพิกัดนวเทียน สรรพคุณคือแก้ลม เสมหะ และดีระคนกัน แก้พิษโลหิต แก้ทางปัสสาวะ แก้นิ่ว แก้มุตกิด บำรุงธาตุ และบำรุงกำลัง ต่อมาคือเกสรทั้ง5สรรพคุณ ชูกำลัง แก้ลมวิงเวียน บำรุงหัวใจ แก้ไข้เพื่อเสมหะและโลหิต ช่วยให้นอนหลับ ให้เจริญอาหาร แก้ร้อนในกระหายน้ำ สำหรับขนาดที่ใช้ แนะนำให้ใช้ตามคำแนะนำ เพราะการกินเกินขนาดจะทำให้ธาตุเปลี่ยนไปเร็ว จะทำให้สมดุลของธาตุอาจจะขาดหรือเกินไปอีกทางหนึ่งก็ได้ ควรเริ่มตั้งแต่เมื่อมีอาการน้อยๆจะดีกว่าค่ะ ข้อแนะนำในการดื่มยาหอมทิพโอสถ ยาหอมทิพโอสถไม่เหมาะสำหรับผู้ที่แพ้ละอองเกสรดอกไม้นะคะ นอกจากนั้นเพื่อที่จะให้ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ แนะนำให้ละลายกับน้ำกระสายยาหรือน้ำอุ่น ควรรับประทานตอนอุ่นๆ จะช่วยให้ยาออกฤทธิ์ได้ดีกว่า ที่สำคัญคือต้องเข้าใจนะคะว่ายาหอมไม่ใช่ยารักษาอาการโดยตรง แต่เป็นยาปรับสมดุลธาตุ โดยเริ่มจากการปรับธาตุลมเพื่อไปกระตุ้นการทำงานของธาตุน้ำและธาตุไฟในร่างกาย ช่วยเรื่องการไหล